โอ้นี่มาแอบส่องเมนูแม่บ้านก่อน อ๋อแม่บ้านมีกุนเชียงไชโป๊พริกนี่ อ๋อต้องทำยำแน่นอนต้องทำยำแน่นอนนะใช่ไหมแม่บ้านแม่บ้านมาแล้ว
ใช่แล้ว คือวันนี้เราจะทำยำแบบชนิดที่ว่า คือตอนนี้เราระวังน้ำตาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาล เราไม่ทำน้ำยำละเราก็ เอาแค่ อันนี้เป็นไชโป๊หวาน มาล้างแล้วก็หั่น นะ แล้วก็ เอาใส่
แล้วก็แค่ใส่แล้วคลุกๆกับมะนาวแค่นั้นเองแค่นั้นเพราะว่า
ใช่ แค่นั้น
มันมีทั้งความหวานของไชโป๊เออไม่ใช่ความหวานของไชโป๊กุนเชียงแล้วก็ความเค็มของไชโป๊
แล้วเดี๋ยว เราหั่นขึ้นช่ายใส่สักหน่อย
แล้วก็ทีนี้ก็แค่ใส่มะนาวไปแล้วก็ยำแค่นั้นเอง ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วนะครับ
ใช่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็
นี่ใส่อะไรเพิ่มเนี่ย
ขึ้นช่าย
อ๋อขึ้นช่าย
แค่นี้พอ
แค่นี้เลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของยำ กุนเชียงไชโป๊นะครับไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่อะไรแล้วเลยนะครับนอกเหนือจาก น้ำมะนาวแล้วคลุกเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับข้าวต้มเช้านี้นะครับ